สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ปู่เพิ่นสิว่าจังไดนะครับเนาะมาฟังกันวันที่หนึ่งธันวานะครับเนาะเด็ดเด็ดจากช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมไปหาจับหาซื้อไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เฮาสิได้รวยๆไปนำกันเนาะมื้อนี้ครับผม เป็นมื้อวันที่หนึ่งธันวานะครับเด้ออย่าลืมไปหาจับหาซื้อเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไปฟังกันครับผม
พิจารณา มาหาเฮงรีบเขียนลงเร็วๆด่วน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  ด่วนมากยิ้มแล้วรวยก็ด่วนมากบักเสียเอกก็ด่วนมากหัวฉักหัวคว่ำสวายน้อยงงไปเลย
ครับ
สวายน้อยไปไหวว่าโอ้ ขากูอ่อนมาค่ะ
แม่นแล้วพ่อ กระสุนน้อยอยู่บ่มียิงอะพ่อ
ว่าไงพ่อว่าเราแค่ถืออ่อนคักความมือ
ไปสองแนวเดียว
ลืมพ่อท้อไปได้
หัวซักหัวของสิบ่หกเก้าบ่ปู่
หัวชักหัวโคอามว่าไรดอกหัวชักว่าไรดอก กายยังว่าระวังหกกันยังว่า ระวังหก อืม ได้หรือหรอ เมื่อในวันที่หนึ่งนะลูกเนาะ
ครับ
ถามว่าลูกหลานถึงไม่โชคว่าไม่แข่งแน่นอนนะลูกเนาะ แต่งขันมาเขาจะแต่งแล้วดูเดี๋ยวดูให้ว่ามีสามหกไหม
จานเสียเอก
เสี่ยเอกปู่
อ้าววักเสียเอกว่ะ เสียเอกคือไป ไปข้างไหน
อืม
ไปเอามันค่ะ
ไปเอาใหม่ดิปู่
กูว่าแล้ว เติมกระเป๋ากูอ้างนะ
ปู่จนหูดซิบบ่ได้
กูคือใจลอยแทงเล่าบ่า
มีสองหก
เสียเอกได้แล้วแหละ
อืม
บ้าเล่นเฉยๆ ให้หัวใจทะลุทะลุ ได้แล้วนะ
ครับปู่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อืมได้แล้ว ไอ้ยังก่อนก่อน
จ้าปู่
แต้วแต้ว อีนางปังปัง ถามว่าถึงไม่ถูกไม่ดังไม่ถูกไม่หมานพอไม่ดูตัวไม่ดูตัวไม่ดูตัวว่าไม่จังไหนไม่เป็นไงเขาตัวไหน พวกนี้ก็ฮาโร เหมาด่วนหกสาม โอเคได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วอีนางกองกอยก็ได้แล้ว ผู้ใดอีกวัน โอ้ ปวดหัว ไม่ทันได้เลย ไปเอาใหม่อีกนางมากเหรอ อ๋อเมียดิ
แตงโมแตงโมจ้าปู่
บ้าพันไหวไปเอาใหม่ อ๋อ โอ้
ดากระฝนค่ะ
บ่าผ้ารวยฝนผ้ารวยครับ
ผ้าผู้อื่นด้วยว่ะ
ครับ
บางอย่างคือว่าเขียนเอาจากของเลย ไปเขียนใหม่เดี๋ยวนี้ด่วน
โอ้ครับ
ค่อยจะว่า
ครับ
ยิ้มยิ้มแล้วรวยปูข้างนี้
ข้างหลังอ๋อ
โอ้ต่ำ
ยังว่าหยับหกอีกแล้ว
เขียวหกอีกแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้วยืมแล้วว่าจะให้รางวัลหกสิบสามบาทหกสิบสามบาท
สาธุ
ได้ทุกหลัง มาเฮ็ดแต่เท่าๆคนนะมากวนหนากวนน้ำได้สิตามหนาพอโอ้ จะเฮ็ดอีหยังกองก้นกูจูดกูจูดแล้วเออ
ครับ
ได้แล้วนะ ได้แล้ว
สาสาธุสาธุปู่
ยืมแล้วรวยได้แล้วนะ
สาธุปู่
อืม
ของใคร
หนักใหญ่ปู
ทางไหน
ทาง
ข้างขวาค่ะ
นี่แหละคือทางขวา
โอ้ซ้ายค่ะ
สา
อันนี้ยังไม่ใช่ทาง มาตัว ว่าเพชรว่าเธอข้างหลัง
หัวหน้าห้องป้าหมูลงหน้าลงหลังอยู่ปู่
เอออีนางร่างไงอีนางร่างไงแห้งไม่ได้ไง ไม่มีสิทธิ์เลยโอ้ปวดหู สูบยาห่วยห่วยอยู่นั่นแหละ รอค่ายาสูบหกสิบสามบาทเออข้างชายกับอยู่ทางนี้
ทางซ้ายปู แล้วเฟิร์นปู
อันนี้อีนางหนูเฟิร์น ไม่ใช่อีนางหนูฟางหรอก อีนางหนูเฟิร์นคือไปเอาเดี๋ยวนี้ละพ่อลงไปเปลี่ยนชุดแรงจืดเลย คักแน่เนาะ เออคือได้รู้หรอกคือได้รู้แล้วลูกว่า ของอีนาง
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
สาธุ
ได้แล้วอีนางนกเกี้ยวได้แล้วไปเอามือว่านนี่ว่าได้จังไหนกันว่าหาแห่ง เติมแน่นะเติมกับตรงแน่นะว่าฉัน
ตัวไหนเนาะบาดที่ไหน
โคไว้โคไว้โคไว้
โอ้
อันแดงๆมันแมงว่าพอ
แดงๆเนาะปู
โอ้
ไม่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ แต่ที่ถือไว้ได้
อืม
ได้ไว้ ว่ามันตัวนี้
อืมหกสามเนาะครับปู
อืม อืมอืม เขียนจังไรก็เขียนว่าถือพันเพราะว่าบอกใหม่นะลูกเนาะ ไอ้ยังอีกวะ เมื่อขอสงสัย
ว่าให้เบิดปู
ไม่ยังอีก
นี่ค่ะ เอฟ ซี สามคนปู
เอ้ที่ถามคน
จ้ะคารวะจ้ะ
ขอคารวะอีพ่อขอโชคขอลาภขอโชคขอหวานนำอีพ่อเด้อ หายรู้ดักพ่อหายรู้แล้วลูกเราได้รู้ดัก
จ้า
อืมคือได้รู้ดัก อืม อุกอังแล้วอุกอังเอา หนึ่งเขาเพราะอยากใช้พี่น้องเอ้ย ต้องมาเมืองนี้มาคือเป็นร้ายตังแท้น้อยอีพอเออ ไอ้ปล่อยเราถูกแล้วก็ยังว่า ให้ถูกแล้วให้ถูกแล้วให้ลูกหลานถูกแล้วแต่พ่อพูดเรื่องพศหกสิบสาม วันที่เก้าพศหกสิบสามขององค์ปู่ที่ปะขาวก็ถูกแล้วครบปีครบเดือน อืมครบปีครบเดือนที่เอาองค์ปู่เพิ่นมา องค์ปู่ใหม่ของเฮาแล้วลูกแล้ว วันที่เก้าท่านว่า สองห้าหกสาม สองห้าหกสาม นั่นแหละพ่อถอมันอืมพ่อถอ
สองห้าหกสาม
อืมพ่อถอสองห้าหกสาม
สามร้อยหกสิบห้าวัน
ปู่
อืม
วันที่เก้านี่ปู่อยากได้หยังเป็นพิเศษบ่
วันที่เก้าอยากได้สิ ทำไมจะไม่อยากได้ อยากได้หยังหูจักวะ
ครับ
อยากได้ต้นกาเราคือ ได้กะกองยาวกองยาวกองนางร่ำพอ
ครับ
พ่อกระติเต้นเต็มที่เลย วันที่เก้าเนาะ
สวัสดีค่ะ
อีนางกองก่อจัดไหม
จัดจ้า
โอเคนะ
โอเคจ้า
โอเคนะโอเคนะ
จ้า โอเคจ้าปู
โอเคทุกคนไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเค พอว่ามันถามศูนย์สิพ่อ อืม
อืม
โอเค
จ้าอันดับปูตัวนี้
อืม โอเคนะ โอเคทั่วโลกนะ
จ้า
เห็นไหมเห็นหลังแหวนไหม
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่า โอเค คือว่าโล่งละวะ คือคืนเราว่าโล่งวะ
อืม
อืม
ตั้งที่วะ อันนี้เขาเรียกว่าจักนี่
สามจ้า
สาม
แต่ว่ากลมเขาเรียกว่าจังไง
ศูนย์จ้า
ศูนย์
ให้ตั้งที่ว่าสูง
จ้า
ก็เลยเป็นโอเคว่ะ
จ้า
อืม
จะได้ถูกต้องปู
อืม เพราะว่าวันที่เก้าโอเคนะ
จ้า
เก้าโอเค
เก้าคูสาม
เก้าโอเค
เก้าโอเคเก้าโอเค
อืม
อันนี้กว่า
เพราะว่ามันถูกต้องก็เลยต้องโอเค แม่มาลูก
จ้า
อ่าวันที่เก้าอย่าลืมนะลูกเด้อ คุณครูบาอาจารย์ อืม ต้องจัดเตรียมให้เรียบร้อยเพราะว่าเป็นงานใหญ่แล้วลูกเด้อ
จ้าปู
อืมต้องเบิ่งแรงกันลูก ครบรอบของเพิ่นแล้วลูกเด้อ วันที่เก้าพศสองห้าหกสาม อืม ครบรอบไปรอบเดือนลูก อืมเข้าใจแล้วล่ะอย่าไปทอร้ายมันคือได้ร้ายคักกว่าเก่า
ครับ
อืมได้แค่นั้นล่ะ เอาพอตอนถึงไปว่าถึงไพ่ถึงถ้วนหายจักไหมถือว่าหายคอสงสัยถือว่าทานว่าอืม อืม
เสี่ยวให้ช่องยิ้มแล้วรวยเอาตัวใดขึ้นหน้าจอเนาะปอเนาะ
อืม ลืมเราด้วยเอาโอเคถึงแล้ว วันนี้ปู่ตาบอกว่าโอเค แค่นั้น จังสั่งล่ะ ตั้งที่ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาน้ำกันเนาะลูกเด้อ
ครับ
ขอเพิ่มภาพบารมีปูที่ผาขาวองค์ปูนายปูบุญคุมปูพุ่มปูตาณสถานที่แห่งหนึ่งเอาลูกร้านมาขอบนบานสารกล่าวร้ายขู่ร้ายคนอยากเฮ็ดอยากทาง ด้วยบุญบารมีของอีนางลาผ้าเฮ็ดผ้าทาง ขอบุญกุศลนั้นจงตกสู่ลูกสู่หลานเด้อลูกเด้อให้ได้เก้าสิบสามเก้าสิบสามเก้าสิบสามอืมอืมอืมเอาเอา
สาธุสาธุปู่
สาธุ สาธุ
ครับปู่มันก็ได้สรุปแล้วเนาะมื้อนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี อย่าลืมไปหาซื้อหาจับไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ